สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Epic seven วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตัวละครที่หล่อเท่แล้วก็เป็นตัวละคร character คล้ายๆกับตัวการ์ตูนที่ผมดูชอบดูเนี่ยแต่ก่อนนั่นก็คืออินุยาชะเป็นตัวละครที่คล้ายกับตัวของท่านเซตโชมารูของเรานั่นเอง ตัวละครนั้นเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวละครของ Beehoo ครับ สำหรับ Beehoo เนี่ยมันเข้าตู้มานานแล้วแหละแต่ว่าผมเนี่ยป่วยก่อนเป็นไข้แล้วก็เสียงเนี่ยยังไม่กลับมา ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปเปิดกาชาของ Beehoo แล้วก็อาการเนี่ยดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาของ Beehoo แล้วก็ไปดู skill ของ Beehoo กันเลยครับสำหรับ Beehoo เนี่ยเป็นสาย Ranger ธาตุไฟนะครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของ Beehoo กันเลย
怖かったら降参し ていいからね。
สำหรับ skill ulti ของ Beehoo เนี่ยบอกว่างานเลี้ยงแห่งแสง ลบล้าง buff ของศัตรูเนี่ยสอง turn และห้าม buff ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอีกสอง turn และทำการดันเกจเนี่ยให้กับ Beehoo เองเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดันเกจให้กับเพื่อนเองเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้เนี่ย cooldown อยู่ที่ ห้า turn เมื่ออัพเต็มเนี่ยจะลด cooldown จาก ห้า turn เหลือ สี่ turn ครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยสรุปง่ายๆก็คือ เมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี buff บนหัวเนี่ย Beehoo จะทำการลบ buff บนหัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกก่อน สอง ชุด แล้วก็ทำการแปะห้าม buff ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสองชุด และทำการดันเกจให้กับ Beehoo เองเนี่ยเนี่ยดันเกจข้างๆเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดันเกจให้กับเพื่อนเองเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยโคตรเท่
みんなを守るためには全力を尽くすしかない。
มันเป็น skill แปะนะครับก็คือถ้าไปเจอโพลิทิสเนี่ยแน่นอนว่าโดนโพลิทิสสวนแน่นอนครับสำหรับ
命は惜しくないのかい？
skill นี้ ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับ ผู้พิทักษ์เปลวเพลิงบอกว่าอะไร เมื่อโจมตีและ ป้องกัน เอ้ยไม่ใช่เมื่อโจมตี เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ย ให้กับตัว Beehoo เองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีเนี่ยจะไม่ติด critical ครับ แล้วก็เพิ่ม damage เอฟเฟกต์เผาไหม้เนี่ยให้กับตัวของ Beehoo เองเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เดียวกันเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ เอฟเฟกต์ที่ลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็การอัพ skill นี้เนี่ย บวกพลังโจมตีและพลังป้องกันเนี่ยได้สูงสุดเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ debuff เผาไหม้เนี่ยบางคนอาจสงสัยว่าพี่ debuff เผาไหม้เนี่ยมันทำ damage ตามอะไร debuff เผาไหม้เนี่ยมันทำ damage ตาม พลัง attack ของคนที่แปะ debuff นั้นใส่ เช่น ถ้าผมเล่น Beehoo เนี่ยแล้วก็หวังให้มันติด แปะเผาไหม้ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็ต้องบิว Beehoo เนี่ย stat พลังโจมตีสูงถึงจะ หวัง debuff เผาไหม้เนี่ย damage แรงๆเนี่ยใส่ฝั่งตรงข้ามครับ ก็เป็น skill ติดตัวนะครับ skill ที่สองเรามาดู skill แรกกันครับร้อนดั่งไฟบอกว่าอะไรโจมตีศัตรูด้วยเปลวเพลิงและเผาไหม้นานหนึ่ง turn เมื่อใช้ใน turn ของผู้ใช้ skill เนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะใช้ skill เผาเป็นจุณแทน skill ร้อนดั่งเพลิงเผาเป็นจุณบอกว่าอะไรจุดประกายไฟเมื่อโจมตีศัตรูและเผาไหม้นานหนึ่ง turn ก่อนจะจุดระเบิดเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่เป้าหมายได้รับเมื่อจบ turn การโจมตีนี้เนี่ยจะไม่ทำให้เกิดการโจมตีประสาน ก็คือ ถ้า Beehoo เนี่ยใช้ skill โจมตีธรรมดาเนี่ยใน turn ของตัวเองเนี่ย Beehoo เนี่ยจะมีโอกาสแปะ อ่า debuff เผาไหม้ใส่ฝั่งตรงข้าม
びっくりさせたらごめんね。
แล้วทำการจุดระเบิดใส่ฝั่งตรงข้ามอีกรอบนึงเนี่ยครับ
身の丈を知るのも
เหมือนผมจุดระเบิดใส่
大事なんだけどね。
ตัวของเต้าหู้อีกรอบนึงก็คือจุดระเบิดเนี่ยมันคืออะไรมันคือการทำ damage ที่แปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้รุนแรงมากๆครับเนี่ยเขาเขียนคำอธิบายไว้อยู่ว่าจุดระเบิดเนี่ยใช้งาน debuff ต่อเนื่องทำให้ อ่าต่อเนื่องกำหนดทันที damage ของพิษเลือดไหลเผาไหม้และพิษร้ายเนี่ยพิษร้ายแรงเนี่ยจะเป็นสัดส่วนตามจำนวนชุดและจำนวนของ turn damage จุดระเบิดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนของ turn ก็คือมันเป็นการเร่งพูดง่ายๆว่ามันเป็นการเร่งตัวของ debuff แบบว่าปกติเนี่ยเวลาเราจุด
火遊びは好きかな。
ไฟใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราต้องรอฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้า turn ก่อนเราถึงจะ
戦いは
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงจะโดน
最悪の選択肢だよ。
damage แต่ถ้าเราจุดระเบิดเนี่ยเราจะทำให้ไอตัว debuff จุดระเบิดนี้เนี่ยหรือว่าตัว debuff ต่างๆที่เขาเขียนมาเนี่ย debuff เผาไหม้ debuff เลือดไหลเนี่ย ให้มันรุนแรงมากขึ้นครับส่วนการกด Soul Burn เนี่ยจะเป็นการ เอ่อเร่ง ทำให้ใช้ skill ใช้ skill ร้อนหนัง ทำให้การใช้ skill เผาเป็นจุนเนี่ยมีโอกาสจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็การอัพ skill นี้เนี่ยจะเป็นการบวก skill นี้เนี่ย damage skill นี้เนี่ยไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เนี่ยครับก็
どうだい？
อันนี้ไม่ติดนะครับ
身の丈を知るのも
ถ้าไม่ติดเนี่ยเห็นไหมครับว่า
大事なんだけどね。
มันจะไม่จุดระเบิดมันจะรอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้า turn ก่อนมันถึงจะเกิดเอฟเฟกต์เผาไหม้นั่นเองแต่ถ้า
少し熱いよ。
เราติดเนี่ยมันจะจุด debuff เนี่ยบนหัวฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำ
怖かったら降参していいからね。
damage ได้แบบรุนแรงมากๆเลยครับ แล้วก็ตัวของ Beehoo เนี่ยถามว่าใส่เซตอะไรเนี่ยถึงจะเหมาะเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเซต speed สี่เซตแล้วก็เซตต้านทาน cri ก็ได้ครับให้ Beehoo เนี่ยไม่ติด อ่าไม่ติดพวก debuff ต่างๆหรือว่าจะใส่เป็นเซต อ่าใส่เป็นเซต speed สี่เซตแล้วก็เซตเอฟเฟกต์เน็ตเนี่ยสองเซตก็ได้ครับแล้วแต่คนจะบิวเลยเดี๋ยวเราไปดู เอ เอฟ ของ Beehoo กันเลยครับ
万物の図書館よ。来訪者を歓迎したまえ。
สำหรับ เอ เอฟของ Beehoo เนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าหลังใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ยจะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเผาไหม้เป้าหมายเนี่ยนานเนี่ยสอง turn หลังโจมตีครั้งถัดไปก็คือเผาไหม้เป้าหมายนานสอง turn หลังโจมตีครั้งถัดไป ก็คือเวลาเราใช้ skill ulti ไปแล้วเนี่ย แล้ว เราก็จะได้การเร่งเกจเพิ่มเพิ่มขึ้นมาจาก skill ulti เองเนี่ยอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ครั้งถัดไปในการที่เราใช้ skill ปกติเนี่ยเราก็จะเพิ่มโอกาสเผาไหม้เนี่ยเป็นสามชุดด้วยกันเมื่อเราใส่ เอ เอฟ นี้ให้กับ Beehoo ก็ผมมองว่าอ่านเอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์ เอ เอฟ ของ Beehoo แล้วเนี่ยก็เหมาะที่จะใส่ให้กับตัวของ Beehoo เองนั่นแหละครับสำหรับ เอ เอฟ เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาของ ได้ทำการเปิด <laughs> Beehoo ไปแล้วเนี่ยหนึ่ง roll ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้อัดคลิปมาครับ ก็เราเหลือเปิด Beehoo เองเนี่ยอีกประมาณสักสิบ roll ได้ครับหรือว่าสิบครั้งนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ ไม่พูดทำพังเพลงไปเลยหนึ่งทีครับ จะมาครั้งแรกเลยไหม อันนี้ก็สองร้อยสร้อยแล้วครับของผม เอ้ยไม่ใช่ร้อยสร้อยแล้วถ้าจะนับจริงๆหนึ่ง roll ครับ ไป roll แรก แสงมานะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวจะมาไหมหรือว่า F จะมาไหมเรากดข้ามไปเลยครับ เรียบร้อยครับ F มา F ตรง rate ไหมถ้า F ตรง rate เนี่ยถือว่าดีมาก F ตรง rate ครับได้บัตรจับมือ Beehoo มาเรียบร้อย แล้วตัวจะมาไหม เอ่อลุ้นเอ้ย F มาอีกใบหนึ่งแล้วครับ <laughs> เป็นเทพเจ้าดูเอลแล้วก็ F Beehoo มาอีกรอบหนึ่ง สุดจัดเลย F สองใบในหนึ่ง roll โอเค เอาไปกันที่ roll ที่สองกันเลยครับ ไป เรากดข้ามไปเลย F มาอีกใบหนึ่งไหมเรียบร้อย <laughs> ปวดหัวเลย F ไม่ตรงด้วย ไม้กระทาเอสเสนอกอะไรสักอย่าง เอ่อตัวละครใหม่ครับสำหรับทวีปถัดไปทวีปที่ห้า น้องกระต่ายของเรานั่นเอง
カロン帝国の発展は、すべてペーラ様のおかげです。
เลียก้า ที่จักรพรรดิคลานพัฒนามาได้ขนาดนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะท่านเพล่าโอเค เราไม่มีอะไรมากครับไป roll ที่สามกันเลยครับ ก็มาแล้วครับ F สองใบแต่ตัวละครยังไม่โผล่มาเลย เรามาลุ้นตัวละครกัน เรากดข้ามไปครับ ก็เรียบร้อยครับ roll ที่สี่ไปเลยครับ กดข้ามไปเลย F มาอีกใบไหม หรือว่า F จะมาอีกใบหนึ่งโอเค ได้บัตรจับมือแล้วตัวละครมาหน่อย roll ที่สี่แล้วเนี่ย โอเคไม่มาครับ roll ที่ห้าครับ ไป roll ที่ห้าจัดไป มาเดี๋ยวตัวละคร มาแล้ววะห้า roll ออกน้องๆ พร้อมกับ F สองใบ เรียบร้อย
あまり問題を大きくしたくないんだ。
บีโฮก็จะบอกว่าเลิกทำให้ปัญหามันใหญ่ไปกว่านี้
ここは穏便に解決しないかい？
แล้วมาหาทางออกที่มีประโยชน์ร่วมกันดีไหม นี่ครับก็เรียบร้อยครับโดนไปที่หก roll ด้วยกัน หก roll Beehoo ออกแล้วก็แถม F อีกสองใบก็ถือว่า ไม่เกลือครับเพราะว่าหก roll ออกเนี่ยก็ถ้าคิดง่ายๆก็ ประมาณสามร้อยสร้อยก็ถือว่าโอเคประหยัดสร้อยได้เยอะแล้วก็สร้อยที่เหลือเนี่ยผมไว้เปิดกาชาตู้หน้าแล้วกัน แล้วก็ถ้าใครจะเปิด Beehoo เนี่ยผมก็มองว่า Beehoo เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะที่จะไปลงกับพวก พี วี พี Arena อาร์ ที เอ เนี่ยมากกว่าเหมาะที่จะลงกับพวก พี วี อี เพราะว่า debuff ระเบิดเนี่ยถ้าไปใส่กับบอสเนี่ยหรือว่าใส่กับพวก monster เนี่ยมันไม่ได้แรงไอ้ debuff ไฟครับมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าไปใส่กับผู้เล่นหรือว่าใส่กับพวกฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันรุนแรงมากๆเลยครับสำหรับ Beehoo ก็ถ้าใครจะชอบเล่นพวกสาย debuff ติดไฟเผาติดระเบิด หรือว่าไปเล่นคู่กับพวก น้องต่ายไฟอย่างเงี้ยครับ แครอทไฟหรือว่าเอาไปเล่นคู่กับพวก เอ่อ เอ่อน้องฟานมืดเนี่ยจะเหมาะมากๆครับเล่นพวกสาย debuff ต่างๆเนี่ย Beehoo เนี่ยเก่งมากๆครับ
したくないんだ。
เอาละครับสำหรับการเปิดกาชา
ここは穏便に解決しないかい？
Beehoo เนี่ยก็ไม่ได้โดนการันตีหรือว่าเกลือไปที่เรียบร้อยครับน้องๆเนี่ยเปิดได้กี่ roll แล้วได้ Beehoo บ้างเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับส่วนผมเนี่ย นอนหลับฝันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามร้อยสร้อยให้ได้ทั้ง artifact ได้ทั้งตัวละครโคตรฟินน้องๆ artifact มาสองใบด้วย <laughs> แล้วก็ ใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการเปิดกาชาตัวละครอะไรหรือว่าเป็นคลิปเกมอะไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยหรือว่ากด subscribe ผมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยการเปิดกาชา Beehoo เนี่ยหรือว่าท่านเสร็จโชมารูใน Epic seven เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ